سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده.
بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติสุขความเมตตาความปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงมีแด่พี่น้องที่กำลังติดตามรับชมและรับฟังรายการ YATEEM TV ทีวีศรัทธาชนพี่น้องครับต้องชุกรจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่ให้ผมและก็พี่น้องได้กลับมาได้ทบทวนวิชาภาษาอาหรับและมาฝึกพูดฝึกเขียนกันอีกครั้งหนึ่ง พี่น้องครับจากเมื่อวานนี้ที่เราได้พูดคุยกันนะครับ ถึงบทเรียนที่แปด เราเราพูดกันถึงบทเรียนที่เจ็ดก่อนเราจบบทเรียนที่เจ็ดแล้วระหว่างซามีกับซารอนะครับซึ่งซารอก็ได้ไปสมัครงานที่บริษัทของซาที่ที่บริษัทที่ซามีทำอยู่ก็คือที่ธนาคารก็ได้มีการสัมภาษณ์มีการพูดคุยกันหลังจากที่สัมภาษณ์เสร็จแล้วเราก็ได้ศัพท์ นะครับวันนี้เนี่ยเราจะเริ่มบทที่แปดนะครับเขาบอกว่าฟีมัตอัม อัลฟีอัลมัตอัมมัตอัมนี่คือเรารู้ศัพท์แล้วนะครับมัตอัมแปลว่าร้านอาหารฟีแปลว่าข้างในก็คือฟีมัตอัมก็คือ in the restaurant ภาษาอังกฤษเขาบอก in the restaurant ในร้านอาหารนะครับก่อนที่ผมจะเข้าเรื่องขอทวนนิดนึงนะครับขอทวนศัพท์ซ้ำอีกรอบหนึ่งจากครั้งที่แล้วที่เราได้จดและก็ได้พูดคุยกันไปครั้งที่แล้วนะครับพี่น้องที่มีหนังสือนะครับหนังสือแบบนี้นะครับหยิบหนังสือขึ้นมาคิดว่าถ้าพี่น้องได้ทวนไปก่อนหน้านี้แล้วก็ดีแต่ถ้ายังไม่ได้ทวนนะครับพี่น้องดูศัพท์นะครับเขาบอกว่าอัลมุมารอซะ ศัพท์ตรงนี้เขาบอกว่าอัลมุมารอซะคือการทบทวน ยะญิบอะลัยกุมอันตุมาริสอัลตุมาริสกุลยมกุลยมินคือผมบอกว่าจำเป็นยะยิบยะยิบุอะลัยกุมก็คือจำเป็นสำหรับทุกๆท่านทุกๆคนเนี่ยนะครับอันตุมาริสก็คือที่จะต้องทบทวน นะครับอัดดัรส ทบทวนบทเรียนกุลลุยมแปลว่าทุกๆวันนะครับเพื่อที่จะให้ได้นะครับวันดังนั้นอันโยมลาจิมลาซิมลาซิมอันตุมาริสอัลมุฟรดาต อัลมุมาร์อัลนุมาริสอัลมุฟรดาตก็คือเราจะมาทบทวนศัพท์ มุฟรดาตแปลว่าศัพท์นะครับมุฟรดาตแปลว่าศัพท์ภาษาอาหรับต่างๆมุมาริสแปลว่าการทบทวนนะครับอัสซิกอฮ์แปลว่าความจริงนะครับศัพท์ที่เราเคยพูดกันมาแล้วนะครับอัฟวันอัฟวันแปลว่าขอบขอโทษนะครับ มันคำว่าอัฟวันเนี่ยมันเป็นอิบารอห์ถ้าหากว่ามีใครเขาให้สิ่งของหรือให้อะไรกับเราเนี่ยเราขอบคุณเขาชุกรอน คนที่เขาให้เราเขาจะตอบว่าอัฟวันซึ่งเป็นมันเป็นเขาเรียกการเป็นอิบารอห์อย่างหนึ่งในการโต้ตอบภาษาอาหรับนะครับอันนี้ทุกครั้งต้องจำนะครับว่าประเพณีเนี่ยเวลาเราให้สิ่งของคนอื่นคนอื่นก็จะบอกกับเราว่าชุกรอนพอบอกชุกรอนเสร็จแล้วเนี่ยคนที่เราต้องตอบเนี่ยเราก็ต้องตอบว่าอัฟวันอย่างเช่นการจาม มีคนหนึ่งจามเนี่ยอัลฮัมดุลิลละห์พอคนจามปุ๊บพูดอัลฮัมดุลิลละห์คนที่ได้ยินเนี่ยก็กล่าวว่ายะรฮามุกัลลอฮ์ใช่ไหมครับ อ่า ถ้าใช่ปุ๊บเนี่ย เราต้องตอบกลับคนที่บอกว่ายะรฮามุกัลลอฮ์ว่าอะไรครับยะฮดีกุมุลลอฮ์วะยุสลิฮบาละกุมเช่นเดียวกันถ้าหากว่าเขาบอกว่าเราให้เขาเขาบอกว่าชุกรอนชุกรอนยาซีลันหรือว่าชุกรอนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ หรือว่าพอเราได้ยินคำว่าชุกรอนแบบนี้ปุ๊บเราก็ต้องตอบเขาว่าอัฟวันนะครับอันนี้คือประเพณีชุกรอนอัฟวันอัฟวันแปลว่าขอโทษแคบีรอ แคบีรุนเอาคบีรอตุนแปลว่าใหญ่นะครับตรงกันข้ามกับคำว่าซอกีรอหรือว่าซอกีรุนแปลว่าเล็กนะครับตุรีดุอุรีดุอานะอุรีดุอันตะตุรีดุแปลว่าต้องการอิดอฟะเพิ่มเติม อิดอฟะ อิดอฟะแปลว่าเพิ่มเติมนะครับคำว่าอิดอฟะ ฮันตุดีฟุชัยฮันตุรีดุฮันตุรีดอันอุดีฟชัยอัน คือคนต้องการที่จะเพิ่มอะไรเข้าไปหรือเปล่านะครับชัยอุนแปลว่าบางสิ่ง ชัยอุนแปลว่าบางสิ่งนะครับเอ่อมับรูกเป็นเป็นการแสดงความยินดีมับรูก นะครับแล้วก็ญะมีลุนญะมีลุนญะมีละตุนญะมีลุนแปลว่าสวยงามนะครับตรงกันข้ามกับคำว่าญะมีลุนก็คือกอบีฮุนกอบีฮุนแปลว่าสิ่งที่น่าเกลียดสิ่งที่น่าเกลียดต่างๆนี่เราเรียกว่ากอบีฮุนนะครับชาริกาตุนนะครับชาริกาตุนก็แปลว่าบริษัทนะครับชาริกาตุนคอลิชแปลว่าอ่าวคอลิชอาหรับคืออ่าวอาหรับอ่าวเปอร์เซียอะไรอย่างเงี้ยนะครับเอ่อตอวีลุน ตอวีลุน ตอวี ตอวีลุนแปลว่ายาว ตรงข้ามกับคำว่ากอซีรุน แปลว่าสั้นตอวีลุนแปลว่ายาวนะครับอันนี้แปลว่ายาวกอซีรุน แปลว่าสั้น อย่างเช่นเราจะใช้คำว่าผมคุณสั้นจังเลย เราก็ใช้คำว่าเอ่อชะอารุกะชะอารุนแปลว่าผม ได้ศัพท์อีกคำหนึ่งนะครับ ชะรุนเนี่ยแปลว่าผม ชะรุนแปลว่าผมเราจะบอกว่าผมคุณสั้นจังเลยสมมตินะฮะเราก็บอกว่าชะรุกะกอซีรอกอซีรุนจิดดัน ชะรุกะหรือว่าถ้าหากว่าผมของเธอน่ะสั้นจังเลยก็ชะรุกิกอซีรตุนจิดดันก็ ก็คือผมของเธอหรือว่าผมของคุณเนี่ยสั้นจังเลยนะครับ คำว่าตะกัลลัม ตะกัลลัม ตะกัลลัมแปลว่าพูด นะครับอานะอะตะกัลลัมฮุวะยะตะกัลลัม ฮิยะตะตะกัลลัมฮุมยะตะกัลลามูน นะครับ อานะอะตะกัลลัมاللغة العربية هي يتكلم لغة الإنجليزية هم يتكلمون لغة فرنسية สมมุตินะครับอะไรประมาณนี้มิสลุนแปลว่าเสมือนแปลว่าเหมือนกับหรืออะไรอย่างนี้นะครับแปลว่าเหมือนมิสลูฮูมิสลูฮามิสลูฮุมอะไรอย่างนี้เราได้เรียนกันไปแล้วนี่คือการทบทวนนะครับพี่น้องครับวันนี้เราจะมาเริ่มบทใหม่ซึ่งเป็นบทที่แปด ฟีอัลมัตอัมหรือว่าฟิลมัตอัมเปิดบทหนังสือมาหน้าหนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะครับ พี่น้องที่มีหนังสือหยิบหนังสือมาเปิดหน้าหนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะครับส่วนพี่น้องที่ไม่มีหนังสือนะครับก็ต้องจดหากระดาษมานะครับรวมกันให้เป็นเล่มแล้วก็จดเอาเข้าไว้นะครับมันจะได้ไม่กระจายไม่หนีไม่หายกันไปนะครับถ้าจดวันนี้จดเล่มหนึ่งวันพรุ่งนี้จดอีกเล่มหนึ่งเมื่อรืนจดอีกเล่มหนึ่งเรื่องจดอีกเล่มหนึ่งเนี่ยรวมกันไม่ได้แน่นอนพี่น้องทำให้มันเป็นเล่มเดียวกันนะครับแล้วก็พยายามเอามาจด นะครับ คำว่าฟีอัลมัตอัมก็คือในร้านอาหารมัตอัมแปลว่าแปลว่าร้านอาหาร in the restaurant มับรุก มับรุกเห็นไหมครับศัพท์เราได้แล้วคำว่ามับรุกวะซีฟะแปลว่าอะไรครับ มับรุกเราก็ได้ศัพท์แล้ววะซีฟะเราก็ได้แล้วจดีดะ ก็ได้แล้วเหมือนกันยาซารา มับรุกแปลว่าอะไร ขอแสดงความยินดีด้วย วะซีฟะ วะซีฟะแปลว่างานการทำงาน นะครับหรือว่าชนิดของงาน วะซีฟะอัจญะดีดะก็คือ ขอแสดงความยินดีกับงานใหม่ด้วยนะยาซารอก็คือโอ้ซารอเอ๋ยฉันน่ะขอแสดงความยินดีกับงานใหม่ของเธอด้วยแสดงว่าคนนี้ใครเป็นคนพูด ใครครับ ถูกต้องเห็นไหมครับตากล้องผมให้ความสนใจนะครับพี่น้องเองก็ต้องให้ความสนใจนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเราจะจบภาคเรียนคาบนี้นะครับเราจะเชิญแขกรับเชิญจากทางบ้านเราจะเชิญตากล้องผมเนี่ยเราจะมานั่งสนทนากันนะครับเดี๋ยวเราก็จะมีภาษาอาหรับแบบ delivery ด้วยนะครับอินชาอัลลอฮ์เรากำลังจะวางแผนแบบนี้นะครับเขาบอกว่าอัลลอฮ์ยูบาริกฟีกะ อัลลอฮุยูบาริกฟีกะชุกรอนซามีเห็นไหมครับ คือเขาบอกว่าเวลาคนบอกนะชุกรอนเราก็บอกอัฟวันใช่ไหมครับอันนี้เป็นแง่คิดนะครับพี่น้องครับ คือการตอบว่าชุกรอนและอัฟวันเนี่ยเป็นมารยาทที่ดีแต่สำหรับคนที่เป็นมุสลิมหรือมุสลิมะมุสลิมีนหรือมุสลิมะเนี่ยเวลาเราได้สิ่งของเนี่ยเราก็คงไม่บอกว่าชุกรอนหรือว่าอัฟวันใช่ไหมชุกรอนเราต้องชุกรอนอยู่แล้วแล้วเราต้องอวยพรให้เขาด้วยการอวยพรก็คืออัลลอฮ์ยูบาริกขอให้อัลลอฮ์นั้นได้เพิ่มพูนฟีกะอันนี้ศัพท์ต่างๆเนี่ยเราได้หมดแล้วแต่เข้าใจว่าเรายังไม่รู้ว่ามันจะใช้ตรงไหนเวลาไหนเวลาใดวันนี้เนี่ยเรามีโอกาสได้มาพูดคุยกันเราจะได้เรียนรู้ด้วยกันว่าไอ้ศัพท์แบบเนี้ยที่เราก็ท่องพี่น้องเองก็ท่องจำทุกๆคนท่องจำหมดแต่เราไม่รู้ว่าเขาจะใช้เวลาไหนในการที่จะพูดวันนี้เราพอที่จะรู้นะครับว่า คำว่าอัลลอฮ์ยูบาริกฟีกะหรือว่าบารักัลลอฮุฟีกะก็ได้ พี่น้องอาจจะเคยได้ยินคำว่าบารักัลลอฮุฟีกะบารักัลลอฮุละกะ อัลลอฮุบาอัลลอฮ์ยูบาริกฟีกะอะไรต่างๆเนี่ยความหมายเดียวกันหมดนะครับแต่มันแล้วแต่เขาจะใช้ยังไงคือในเมื่อเราเข้าใจความหมายแล้วนะครับในเมื่อเราเข้าใจความหมายแล้วนะครับเราเข้าใจว่าจะใช้ประโยคยังไงเนี่ยขอให้พี่น้องเอาไปใช้ ขอให้พี่น้องเอาไปใช้พยายามใช้ที่บ้านใช้กับลูกใช้กับหลานเวลาเราใช้งานลูกอ่าหนูไปหยิบนู่นให้อาบีหน่อยหนูไปหยิบนู่นให้อุมมีหน่อยค่ะนะครับพอเราใช้งานลูกพอลูกหยิบมาให้เราเนี่ยบารักัลลอฮุฟีกะอัลลอฮ์ยูบาริกฟีกะพยายามใช้ศัพท์ต่างๆเหล่านี้พูดกับลูกหรือพูดกับคนในครอบครัวและพี่น้องจะรู้ว่า ชินพอพี่น้องเริ่มพูดทุกวันเริ่มชินทุกวันเนี่ยอินชาอัลลอฮ์ครับภาษาอาหรับของพี่น้องแตกตัวแน่ๆอินชาอัลลอฮ์นะครับชุกรอนยาซีลันเห็นไหมครับชุกรอน ชุกรอนซามีซามีเองเนี่ยนะครับก็ต้องขอบคุณซารอเหมือนกันเพราะว่าขอบคุณเรื่องอะไรซารออวยพรนะครับซารออวยพรให้กับซามีใช่ไหมครับว่าซามีถามเออซามีก็อวยพรให้กับซารอเออมับรุกเลยนะแสดงความยินดีด้วยซารอก็เลยขอบคุณกลับขอบคุณโดยการอัลลอฮ์ยูบาริกฟีกะยาซามีชุกรอนซามีเห็นไหมครับ ตรงนี้เนี่ยคงไม่แปลคงไม่แปลความหมายนะครับเพราะว่าเข้าใจว่าพี่น้องที่อยู่ทางบ้านคงจะจำกันได้หมดแล้วฮัล เห็นไหมครับจำไว้นะครับพี่น้องผมพยายามที่จะบอกกับพี่น้องว่าถ้าถามคำว่าฮั่นเนี่ยคำตอบก็คือ นามหรือ ละ ตรงนี้เขาตอบว่าอะไรฮันตุฮิบบีอันตะตะอัชชะอันอานอันนะตะอัชชะอานเห็นไหมครับอาชะ กอดะอาชะเนี่ยจริงๆแล้วอาชะเราได้ศัพท์ไปยังครับ ตากล้องคิดว่าเราได้ไปยัง เราได้กันแล้วใช่ไหมคำว่าอาชะเนี่ย ศัพท์คำว่าอาชะแปลว่าอาหารค่ำเนี่ย เดี๋ยววันนี้เราเสริมอีกนิดนึงแล้วกัน เสริมศัพท์ไปหน่อย อาชะอุน อาชะแปลว่าอาหารค่ำ แสดงว่าตรงนี้เนี่ยเขามากินดินเนอร์กันนะครับ ฮันตุฮิบบี ฮันตุฮิบบี ฮับบะยะฮุบบุตุฮิบบุนอุฮิบบุฮับบะ ฮับบะ แปลว่ารัก จดนะครับฮับบะแปลว่ารัก ฮุบบุญนะมาจากคำว่าฮุบบุญนะครับ ฮุบบุญ ฮุบบุญแปลว่ารัก ฮันตุฮิบบีก็คือพี่น้องดูนะครับว่าตรงนี้เนี่ยทำไมเขาถามว่า ผมจะแปลตรงๆตัวให้พี่น้องลองฟังดูนะ แล้วพี่น้องคิดว่ามันจะถูกไหมฮันตุฮิบบีนะ ฮันตุฮิบบีนะอันตะตะอัชชะอันอานก็คือความหมายก็คือฮันตุฮิบบีเธอเนี่ยมีความรัก ที่จะรับประทานอาหารค่ำตอนนี้เลยใช่ไหม มีถ้าแปลเพื่อความหมายตรงตรงตัวเนี่ยถามว่ามันมันมันต้องถึงขนาดต้องใช้ความรักเลยใช่ไหมเนี่ยใช่จะกินอาหารค่ำเนี่ยพี่น้องครับตรงนี้เนี่ยมันเป็นสำนวนเหมือนกันนะครับเป็นหลักภาษาเวลาเราจะไปถามใครเนี่ย เวลาเราเจอเพื่อนฝูงที่เป็นเป็นคนอาหรับหรือว่าเวลาเราจะถามอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับพี่น้องครับ พี่น้องพยายามใช้คำศัพท์ต่างๆเหล่านี้ใส่เข้าไปฮันตุฮิบบูนะฮันฮันตุฮิบบูนะอันตะทาบูน ฮันตุฮิบบูนะอันตะชรบูนฮันตุฮิบบูนคือคุณรักที่จะดื่มไหมรักที่จะไปแล้วหรือยังรักที่จะทำโน้นรักที่อย่างนี้แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นตามหลักภาษาแล้วเนี่ยนะครับการใช้คำว่าตุฮิบบูนะมันจะเป็นมันแสดงให้ถึงแสดงให้เห็นถึงคนคนนี้เป็นคนที่มีมารยาทที่งามมาก เป็นคนที่มีมารยาทที่ดีมากดังนั้นเนี่ยพี่น้องท่องเอาไปจำนะครับและพยายามเอาไปใช้ถามเนี่ยนะครับมันจะยาวนิดนึงภาษาอาหรับแต่ถ้าเราพูดได้ได้คล่องได้ว่องและไวเนี่ยนะครับพี่น้องครับมันจะทำให้สำนวนภาษาอาหรับของพี่น้องได้เพราะดูแล้วไพเราะเพราะพริ้งมากนะครับฮันตุฮิบบุนอันตะอัตอันนะตะอัชันอันก็คือสามีถามซารอห์นะครับว่าตอนนี้เธอ รักที่จะรับประทานอาหารค่ำเลยไหม ซารอห์ตอบว่าไงครับ นะอามอานะ อานะอะไรครับตากล้อง อานะจาอิอะตุนจิดดันจาอิอุนจาอิ ยาอิอุนแปลว่าหิว ยาอิอุนแปลว่าหิว แปลว่าหิวยาอิอุนนะครับ ยาอิอุนตรงกัน ตรงกันข้ามกับ เอ่อ ชาบิอุน ชาบิอุนแปลว่าอิ่ม ชาบิชาบิอุนชาบิตุ อัชบะ ชาบิ นะครับยาอิอุนชาบิอุนนะครับยาอิอุนแปลว่าหิวชาบิอุนแปลว่าอิ่มฮุบบุนแปลว่าความรักอาชาอุนแปลว่าอาหารค่ำมันมีฟูตูรด้วยจริงๆแล้วอาหารเช้าอาชาอัลกอดาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดเราน่าจะเคยจดศัพท์กันไปแล้วตรงนี้นะครับก็ ซาร่าตอบว่านะอัมอานาจาอิอะตุนจิดดันแสดงว่าโอเคนะอัมแปลว่าใช่ครับใช่ค่ะนะครับในเรื่องในเรื่องเขาบอกว่าใช่ค่ะอานาจาอิอะตุนจิดดันก็คือฉันน่ะหิวมากๆเลยตอนนี้กินได้แล้วล่ะ ยารซูน ยารซูนยารซูนหนึ่งมันจะแปลว่า เสี่ยวเอ้อ หรือว่าบ่อยยารซูน กออิมะตุตอามลาสมะฮตะ เห็นไหมครับพี่น้องดูตรงนี้นะกออิมะกออิมะแปลว่าอะไรครับ กออิมะแปลว่า กออิมะแปลว่าตารางหรือว่าในตรงนี้มันแปลว่าเมนูอาหาร กออิมะตุตอามแปลว่าเมนูอาหารกออิมะ กอ อิมาตุน แปลว่าเมนู ตักวีมตักวีมแปลว่าตารางตักวีมกออิมะ อัตตออามุน กออิมะตุตตออามก็คือเมนูอาหารตออามแปลว่าอะไรครับ แปลว่าอาหารกออิมะแปลว่า เมนูมารวมกันก็คือ เมนูอาหารกออิมะตุตอามเราแซมะฮตะเห็นไหมครับตรงนี้ก็ใช้คำว่าเราแซมะฮตะเหมือนกัน พยายามพี่น้องครับคำว่าเราแซมะฮตะ เราแซมะฮตะฮัลตุฮิบบุอันตัชรับอะไรศัพท์ต่างๆเดี๋ยวนี้พี่น้องครับมันแสดงบ่งชี้ให้เห็นว่าเราเนี่ยเข้าใจภาษาอาหรับแล้วก็พูดภาษาอาหรับได้ไพเราะ พยายามพูดให้มันติดหูนะครับเราแซมะฮตะเราแซมะฮตะท่องไปเลยพี่น้องไม่ต้องกลัวนะครับ อัฟวัน มาซาตุฮิบบีอานิซะ มาซาตุฮิบบีอานิซะยารซูลก็ถามอัฟวันขอโทษครับ อัฟวันเนี่ยก็คือถ้าแปลเป็นภาษาตามตามหลักนะครับเอ่อ เอ่อยารซูลก็เดินเข้ามาก็ ขอโทษขอโทษครับ เอ่อคุณผู้หญิงจะเอ่อรับอะไรดีคะรับอะไรดีครับคือความหมายของมันนะก็คือมาซาตุฮิบบีนะอานิซะอานิซะก็คือคุณผู้หญิงรับรักนะครับตุฮิบบีแปลว่ารักอะไรหรือว่าคืออยากได้อะไรจะเอาอะไรหรือเปล่าอุรีดุคือจะกินอะไรอ่ะถ้าแปลกันภาษาบ้านๆก็คือจะกินอะไรคุณผู้หญิงจะเอาอะไรจะสั่งอะไรนะครับอูรีดุ อูรีดุตุรีดุเห็นไหมต้องการอูรีดุแปลว่าฉันต้องการซาลาตอ ซาลาตอ สลัด ซาลาตอตุนเนี่ยไปตรงตัวนะครับซาลาตอตุนพี่น้องที่มีหนังสือจดไปในหนังสือเลยนะครับซาลาตอตุนแปลว่าสลัดสลัดผักเนี่ยนะครับ แปลว่าสลัดเนี่ยนะครับ vegetable เนี่ยซาลาตอตุนวารุซ รุซรุซ รุสแปลว่าข้าวรุส มาจากคำรุส รุส รุรุส เขียนตรงไหนดีครับเขียนตรงไหนดี รุส ต่ออามนี่แต่กันลำได้แล้วลูกล้อเราก็ได้แล้วมิส อ้าวมีคนโทรเข้ารายการนะครับเนี่ย รุส รุสรุส รุส แปลว่าข้าวรุสวัดดจาจ ไก่ รุสรุสแปลว่าข้าวนะครับ ส่วน เดจายุนแปลว่าไก่ก็คือแสดงว่าซารอ สั่งอะไรบ้างครับพี่น้องครับ ซารอสั่งสั่งสลัดผักนะครับแล้วก็สั่งอะไรครับสั่งข้าวพร้อมกับไก่ด้วย ตอนนี้เราได้ศัพท์กี่คำนะครับเวลาเราหมดแล้วก่อนที่เราจะจบเราทวนศัพท์นิดนึงนะครับศัพท์ที่เราได้ไปเพิ่มสำหรับคาบนี้นะครับก็คืออาชะ อาหารค่ำ ฮุบ แปลว่ารักหรือว่าความรักอุฮิบบุฉันรักหรือว่าต้องการยาอิอุนแปลว่าหิว หิวตรงข้ามกับชาบิอุนแปลว่าอิ่ม กออิมะแปลว่าเมนูกออิมะตุตตออามหายไปแล้ว แปลว่า เมนูอาหาร รุสแปลว่าข้าวรุสแปลว่าข้าวดะจาจุนแปลว่าไก่ นะครับ ดะจาจุนแปลว่าไก่สรุปนะครับตอนนี้เราได้ศัพท์กันไปพอสมควรนะครับก่อนที่เราจะจากกันไปนะครับก็ฝากกับพี่น้องนะครับว่าทุกครั้งที่เราได้ศัพท์เนี่ยขอให้พี่น้องใช้ให้มันเป็นประโยชน์เอ่อท่องศัพท์ นะครับเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับศัพท์ที่ได้ไปขอให้พี่น้องเอาไปท่อง จดแล้วก็เอาไปท่องนะครับพี่น้องที่มีความสนใจอย่างไรนะครับอยากจะได้ศัพท์เพิ่มเติมหรือว่ามีความประสงค์ที่จะจะถามอะไรต่างๆมากมายก็โทรได้นะครับตามที่อยู่หรือว่าตามเบอร์โทรศัพท์ที่ เห็นขึ้นอยู่ที่จอ ทีวีของพี่น้องตรงนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากกับพี่น้องไว้แต่เพียงเท่านี้ครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
سبحان الله وبحمده سبحان الله.